ครับสวัสดีทุกท่านทุกท่านนี่คือช่อง ไกด์ธนาสานะเราจะมาเล่นเกม Among Us กัน
นี่อมองอาร์ตเย
เย่อมองอาดอมอ่งอาดตาอาดมา
อยู่กับกัดเนาะสีเขียวอ่อนอยู่กับเพื่อนสีเขียวเข้มผมสีขาว
ฮัลโหล อ่านชื่อผมอย่าด่ามาครับอย่าด่ามา
เราก็รอนี่คนครบแล้ว
ผมชื่อจีดำนะครับ
ผมชื่อสุนีครับ
แน่
ผมชื่อขาวผมสีขาวผมสีขาว
สุนีครับสุนี ผมยืนยันตัวตนได้ว่าผมเป็นคนดี
อืมใช่
ผมยืนยันได้ ไปด้วยกันไหม
ไม่ได้มันแบบเป็นไป เกินเป็นหรือเปล่า
ไปด้วยกันไหม อะไร เอ็งแปลกๆเอ็งแปลกๆเอ็งแปลกๆมากันใส่ร้ายคนอื่นเลย
อะไร เสียงกึกก้องในหัวครับ เฮ้ย
อุ้ย
แจ้งก่อน
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
กำลังทำ quest อยู่เลย ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว
พี่เดินมาไก่แดง ท่านเดินมาไก่แดงนะก็เจอศพพอดี
อ่ะงั้นไอ้แดงเอ้ยไม่ใช่เอ็งเดินมากับไอ้แดงไม่ใช่
มีคนชื่อ 1111
แล้วใครเป็นคนเดินคนแรกอ่ะ
มีคนชื่อ X ด้วย
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยโอ้เห็นไอเอ็กอยู่ไกลๆ
สุนีไปหรือเปล่า
ไอเอ็กอยู่ไกลๆโอ้พูดจริง
เอ๊ะเหรอ
X หรอ
เออมันอยู่ตรงท่อ ตั้งแต่เริ่มเลย
ทำไมเขาโหวตกันเขาไม่พูดอะไรกันเลยแล้วทำไมเขาโหวตกันเลยวะ
เอาแล้ว มีคน
อ้าวก็มันพูดภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องไง
บ้านะ รู้กันได้ไงอ่ะ skip
เขาโหวตกันเลยอ่ะ
มันพูดภาษาอังกฤษกันไม่รู้เรื่อง
skip โหวตได้ไหม
ได้
เอ็กไอเอ็กเป็น
เฮ้ย
เอาหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย
หนึ่ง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 โดน
อะไร เอ็กเป็น
ไม่ skip ไอ้นั่นไง
เฮ้ยใครบอกตัว
skip มากกว่า skip มากกว่า
ใครบอกตัว
เขา
ไอ้ม่วง
ไม่ชอบทีกันเขาไม่ชอบทีกัน
อ๋อสงสัยอาจจะเป็นสันหลาม
เอาเสียงมาเสียง
เราจะแยกมาไกลๆ
เดินไปด้วยกันไหมไฟดับ
ไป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 
ว่ามีคนตายแน่เลย
ไอ้กัดว่าเจอเองว่าเจอเอง
ไป
ไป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 
ใกล้ไฟกันก่อน โอ้เจอสีฟ้าเจอสีฟ้า
ไม่ไฟก็
วิ่งผ่านมาแล้ว
มาโออยู่กับผมเองละ
ไปดักดูไปดักดูคน
มีใครใครที่ 111
ไปดักดูคนคะ
ฮัลโหล ให้เขาทำไป โอเค
ยังไม่ทำเคสอะไรเลย
ช่วยผมด้วยว่าอยู่กับไอ้ชมพู
นี่ไงที่เขาบอกอัปเดตใหม่เนี่ยภาพมันไอเนี่ยมันจะมีสายไฟอยู่ตรงสายไฟมันจะมีเขียน
ช่วยด้วย
มันก็นานแล้วนะไกด์
ช่วยผมด้วย
ก็ใช่มันก็นานแล้วแต่ว่าคือมันอัปเดตมาสัก
เฮ้ยไอชมพูบริสุทธิ์ ไอชมพูบริสุทธิ์ครับท่านผู้ชม
รู้ได้ไง ทำไมอ่ะ
มันอยู่กับบัวมันมาฆ่าวะทำมันฆ่า
ชมพูกด
บอกเสียงอะไร
เอาอย่างนี้ใครเป็น
มันได้อยู่
เอ็งว่าใครเป็นเชื่อว่าไอเอ็กมันอยู่ตรงท่อตั้งแต่เริ่มแล้วแล้วมันอยู่ไกลๆไอสีฟ้า
Hello Dark Green เขาบอก Dark Green เป็น
อ้าวใคร บอกใครบอกใครบอก
Dark Green เขาบอกไอ้เกิลเป็นอะ X โหวตแล้ว
ไม่ใช่
หมดแล้ว
เอ้า อะไรอะ
ใครบอกอากินเป็น
ไอชมพูเลยบุ
ชมพูเป็นหรือเปล่า
เออ
อ๋อไม่ให้ผลที่บอกว่าดากินเป็นเพราะว่าชมพูอยู่กับเกิลน่ะในห้อง
แต่ว่าไม่ราคามันแต่ว่าค่า
เขาอาจจะคิดว่าเป็นเกิล อันนี้ skip ก่อนก็ได้
Skip แล้วก็คิดว่า skip แล้วเขาจะคิดว่าแบบเป็นพวก
โอ้เรียบร้อยอ้าวไอ้กันไม่ตายไอ้กันโหดคอ
ก็เยอะ
คลิปนี้สด
คนโหวตไอ้นี่นีซุโกะก็เยอะ นีซุโกะมันมันนีซุโกะ
สุนีเกือบไม่รอดโอ้ย โทษครับพี่สอนราม
ยังเหลือสองคนเหมือนเดิม
เราไปด้วยกันไปเราเอ้ยไอเรื่อง
ฉันยังไม่
มุตาไอเรื่องมุตา
เสียงดังว่ะ
ไหนอยู่ไหน
ไอเรื่องมุท่อไปแล้ว
เออกดกด
ขอโทษนะอยู่บนรถมันจะมีเสียงรถเล็กน้อยอาจจะไม่น่า
กด บอกเสียง
เสียงรถนะครับตอนนี้
อย่ารู้อย่ารู้
ยี่รู้เก่งไงเราเล่นเลย
ไม่ต้องกด โอเค
ตอนนี้รถกำลัง
เออในรถ
ทอดเกราะ
นี่เขาบอก
บด
วายเขาถามว่าทำไมอ่ะ
หนึ่ง เออบอกมันดิมันมุดท่อ ไม่ต้องหรอกบดเลยบดเลย
ไม่รู้ว่าเขียนยังไงวะ
Yes
ไม่ต้องมันบดเลย
มันมุดท่อเขียนยังไงเหรอ
yes
บดเลยบัดใจ
yellow
เขียนยูโรไปแหละเออ
yes yes แปลว่า ใช่ โอ้ my god
yes
ไม่เห็นต่อหน้าต่อตา
ตอนนี้อยู่บนรถนะครับ
ไม่มุดท่อต่อหน้าต่อตา ตาที่พี่น้องประชาชน
เหลือ
สีฟ้ามือเป็นหยิกเป็นง่อยได้ไงวะ
เหลือสีฟ้า
มือเป็นหยิกเป็นง่อยไง
นี่สีฟ้าน้ำเงินไม่ใช่เหรอ
น้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงิน12 11วิ
รักบลู
10
เออ
เร็วดิ
แต่ถ้าไม่น่าตั้งคิว cooldown เร็วเลยแต่ว่าคิวถึงคิว cooldown จะเร็วมัน20
เท่าไหร่
มันชื่อไดมอนด์อินใช่ไหม
วิแต่ว่า
ไดมอนด์ไอ
อิน
ไดมอนด์ไอ
ไดมอนด์อินไดมอนด์อิน
เอาเอ้ยมีคนเชื่อ สวย
มีคนโหวตสีกับ
เอาสู้นี่มันไม่ได้เป็น
สี เอ้ยสีดำ
ดูเลยหนึ่งเป็นป่ะ
เสียงแสบแก้วหูมาก
เป็น มันแบบนี้มีฆาตกรกี่คนสองคน
สองคน
พี่บอกแล้วไอ้น้อง
เหลือใคร
ไม่เชื่อพี่แม่งมุดท่อต่อหน้าตัวเอง
คิว cooldown มัน20 วินะแต่ว่าฆ่าคนน้อยมากเลย
เชื่อเถอะไอเอ็กเป็นนี่คน
ไอเอ็กตามยังไง นี่คือโอ้โหใจเลย
ว่าจะดูกล้องวงจรปิดเองไปแก้กันเลย
แล้วปล่อยที่แบบที่ปล่อย ข้างล่างข้างบน
โอ้ยเราห้องน้ำข้างล่าง
ตีดูห้องน้ำ
เอ้ยมันไม่ไปแก้กันแล้ว ไอ้แก้เออมันก็จะไม่แก้ เอ้ยโอ้โหมันดูกันเต็มเลย
ก็ไม่ผิดนะ
เพราะว่าไอเอ็กเป็น เอ้ยเราอย่าเพิ่งพูดกันดีกว่าเพราะเราวิ่งอยู่
มีหางเคี้ยวฆาตกรนะ
เราดูเอ็กดูไปใจ เพื่อมีคนมาฆ่า
มันนำไปหรือเปล่า ไม่รู้ไม่ชอบไม่เสียง
ถ้าเสียงไม่เข้านี่คือจบนะไม่ที่ไม่มีปัญหาเลย
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
ผมไม่รู้ว่าเสียงเกมมันดังไปไหมเสียงผมของในเกม
ฉันเกลียด part นี้สุด
พัดละ
ๆตัวนี้ตั้งตัวมัน
ป๊อปปี้
น่าสนใจ
ป๊อปปี้
โอ้เสียงแสบตัวนี้แล้วเราต้อง
อุ้ยเสียง
ตายฉันตายฉันตาย
ไม่ต้องบอกนะใคร
รู้แล้ว ได้ยินได้ไง
รู้แต่ไม่บอกไอ้ค่ะ
อยู่ห้องอะไรอยู่ห้องอะไร
โอ้โหออกซิเจนอีกแล้ว
ทำงานก่อนเถอะ ไม่สบายหน่อย
ห้องอะไร
ทำออกซิเจนก่อนเถอะ
ข้างบนข้างบนแก้ไปทำข้างบน11 วิ เราจะตายกันหมด เฮ้ยเฮ้ย report
กูจะศพเลย แม่งยังเนียนเดินผ่านไปเลยกูเดินผ่านไปเลย โคตรเนียน ก็ว่าเฮ้ยอะไรเขาเดินกลับดีกว่า
อะไรขาวขาว
ไอ้ไก่ตายเฮ้ยเสียเงิน
รู้ได้ไง
เสียเงินอยู่ตรงนั้น
อ่ะ
ทำ quest บนอยู่
เอ้ยเป็นไปได้
ใช่หรือเปล่า
เอาใช้เอาพูดจริง
เรดว่ะเรดว่ะ
เรด
เอาเลยล่ะ
ไอซีเล
ใครพูดใครพูด
เร
เออโอ้สงสัยไอเอ็กกว่าไอเอ็ก
X
ไอเอ็กใช่เอ็กใช่
โอเค X
แน่ใจว่ามัน
มันทันแล้วเอารถน้ำเงิน
แน่ใจว่าเป็นอักษร x
เขาจะกินแล้ว
แน่ใจว่าเป็นอักษร x
กากบาทเปล่าวะ
มันไม่ใช่อักษร x
คูณ
ไม่รู้ก็ตัวเองหรือกากบาท
คิดว่าไอเลสโดน
คนเข้าวอร์ดเลยใช่
ไอเลสโดนแน่เลย
เอาไปเลสประตูเอาเล
โดนคิดว่าเลสจะเป็นไหม
ดูเอาแล้วกันเนาะ
สเป็น เลสเป็น เลสเป็นจะ
ใช่เลสเป็น
คลิปนี้ได้7
เรียบร้อย
นาทีแล้ว
ใส่ครับน้องๆเจ๊กินเจอไปเก่าไปไกล
เดี๋ยวฉันก็ต้องไปตัดอยู่ดี
ฉันอาจจะแบบตัดแค่แบบตัดตอนคือแบบมีเสียงอะไรน้อยอะไรแบบนั้นอ่ะอาจจะไม่ตัด
เดี๋ยวไปจัด
คลิปให้มันสั้นลงเพราะไม่งั้นคลิปมันสั้นเกิน
ทั้งสองตาแล้วกัน แล้วตัดตรงนี้ออก
โคตรมันล่ะครับท่านผู้ชม
อันนี้น่าจะเข้า มันแบบวิครีมที่มีเชอร์รี่สีแดง
เสียดายโรซ่าฟีเฮดไม่ได้มาเล่นกับพวกเรานะครับ
เชอร์รี่ที่เขาเอาวางไว้บนไอติมเนี่ยมันคือเชอร์รี่ดองใช่ไหม
สวย ไม่ต้องบอกกันนะว่าใครเป็นอะไรอ่ะ
ทับสายพวกในทับสายไหมให้อยู่
เจ๊แค่กันจะไม่เจ๊กันไม่เจ๊
Sorry
น่ากลัว น่ากลัว
ทำไมรถนี้เสียงไม่เข้านะ
อ่ะโอ้ยยืนยันไปด้วยกันจบแค่นี้
นี่ไง
เออไปด้วยกันก็ได้
เอ้ยยืนซ้อนกันใช้แผ่นยืนซ้อนกันต่อ
ไม่
ฉันยืนซ้อนกับใครสักคนอยู่เนี่ยอ๋อมันออกไปแล้ว
เอา มีคนทักมานะครับโทษที
แล้ว
ไม่มายืนซ้อนกัน
ว่าไปทำ quest นะ
มายืนซ้อนกันก่อน
quest ก็พี่ต้องไปทำ quest จริงๆมันจะได้เสร็จเร็วๆไง
ไกล
อย่าบอกกันเถอะอย่าบอกกันเถอะไม่รู้จะฆ่าเอง
ไอ้กัดไอ้เกินเป็น
ไม่ใช่
อ๋อ
มันขึ้นต่อหน้าเลยมันกระโดดมาต่อ อ้าวมันเป็นไฟกู
แบบนี้มีนั่นกี่คนมี
ช่วยด้วยโอ้ว่ามันต้องมีศพแน่โอ้ว่ามันต้องมีศพแน่
คนกี่คน โอเห็น เองโอเองทำอะไรไปได้
ว่าแก้ quest อยู่
โอเค
เสร็จละ
คนเยอะจัง
กูไม่รู้เอา ใครกด
ชมพูกด
จำโปแปลกๆนะ
พิงค์ มีคน9 คนเหรอไม่ใช่ปะวะ
เดี๋ยวว่าไปดูกล้องวงจรปิดเอง
What why ทำไมต้องเขียนทำไม
ฮะ
Black เขาบอก Black เป็นเขาบอก Green เป็น Green คิซุนีกับ GDM อะไรเนี่ย
เฮ้ยคุณเป็นหรือเปล่าครับ
แม่ไม่ตายเหรอ
อ่ะยัง
คุณเป็นหรือเปล่าครับ GDM
ไม่ใช่มันไม่ใช่ GDM มันชื่อ G ดำ
อย่าไปบอกคนอื่นน้อง
โอ้ใครเป็นอีเกิลเป็นหรือเปล่าครับบอก green เป็น
ไม่ได้เป็น
green ก็คือตัวเองไม่ใช่เหรอนายอ่ะ
กินคือไอ้เกิล
มัน dark green
ฉั
ในราม
นลาม
นั่นแหละคุยไม่ค่อยออก
No.
no vote เขาบอกว่า black
แบ็คอะไร
ไม่มีคนบอกว่า black เป็น แล้วใครไม่โดดอ๋อแล้วฉันโดดใครเนี่ยต้องมาใคร
สคริป
Dark green
อะไรคุณ ผมทำอะไรคุณ
บท fast forward เร็ว
อะไรคุณเนี่ย
เนี่ยไอ้ diamond อินนี่เราอะ
เดี๋ยวว่า
คราวที่เราก็ไม่นั้นคราวที่เราก็ไม่ได้โหวต
โหวต fast
ใช่ปะเออใช่ fast
ก็บอกว่า green เป็น
มันโหวตไอ้ GR ไอ้ลีอาไม่ใช่
เอลจา
คนต่อไปอาจจะเป็นเองก็ได้นะประจับ
อ่ะละมาแต่ว่าอีจาก็ได้เอ็ม
โอ้ เฮ้ยเป็นงั้นแปลว่า
เช็คอินเช็คอินสอบเจ้า
คนเราไป dark green ใช่ฉัน
อะไรเนี่ย อะไร เองหรือเปล่า
มันตามฉันบ่าเว้ย ฉันจะไม่อยู่กับมันนะออกซิเจนเอาเว้ยแล้วไง
ออกซิเจนออกซิเจน
โอ้โอ้
ออกซิเจน
ขึ้นไปขึ้นไป
ออกซิเจน
กูอยู่คนเดียวโอเคมีคนเข้ามาแล้ว
ออกซิเจน เพื่อนนะอาจจะเป็น แป๊บหนึ่ง
ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์เร่งรีบนะครับตอนนี้เรารีบถ่ายกันมาก
ใช่เพราะว่า เราต้องไปกินอาหารต่อเนาะ
กินอาหารต่อ
กินอาหารต่อใช้คำนี้ได้
เห็นไหมครับ
ดาวน์โหลด Data เหรอ
โอ้ไม่ห้องนอนเป็ดโอ้อยู่กับแดง
โดนฆ่าตาย
รู้แล้วได้ยินเสียง
ดาวน์โหลด Data อ๋อที่ไอ้ข้างบนน่ะมันคือห้องอะไรนะ
ชื่อฉันยังล่ะ ยังไงฉันก็ยังปักใจว่ากินอ่ะ
ว่า เราจะต้องดาวน์โหลด Data เลย คุณสวยกับอีจาตายห้องแล้วตอนนี้
กิน
แป๊บนึง กินเขาบอกกิน กินได้แค่วันนี้เหรอ ตัว R
อ้าว
เออ
หรอ
อิซูนีเป็นแน่นอน
ฉันโทษ
กินเป็นไม่ใช่เอ็น เร็วๆฉันรีบ
นี่คือเขียนกินที่มาตลอดเอ้ยสับ
กินตัว R yes เนี่ยเขาบอก yes
เออภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
อีหยังวะโอ้
ดีฟี่
ไม่มันเลย
มันไม่มึงไม่มาเราก็เลย
น่าจะฆ่าไอ้กัสเป็นคนแรกว่ะ เอาไม่ตาย
อะไร Oh my god Oh my god
มึงเสร็จ กูไม่ต้องมึงเสร็จกู หรือว่าเองยังไม่อยากตาย ไม่อยากตายก็บอก
ทุกคน
ก็คือว่าฉันต้องเขียนกินที่ถูกใช่ไหมฉันเขียนกินผิดมาตลอด
ที่จริงกูยังตายบอก
มันไม่ใช่ตัว L หรอ
ตัว R กินตัว R ยังโง่สิ
เขาเรียนมาจากไหนเขาเรียนจากสลักกับยิโร่ นี่คือสมองนะครับ สมองนะครับ
สมองมาปัญญาแมว
ว่าจะไปฆ่าว่าจะปล่อยเองไปก่อน
อ๋อสรุปคือกันเป็น
ตายโดยกันไหมเหรอ
ใช่
เออ
<laughs> มันมองอะไรกูนะ
ใครๆก็รู้ว่ามันไม่ฆาตกรคนเดียวมันโดดท้อโชว์หน้าอย่างเงี้ย
ใครนะ
วันนี้แหละ
สุนีอ่ะ
วันนี้
สุนีตามกูมาพิงค์ด้วยกันฆ่าต่อหน้าพิงค์
เรากำลังขับอยู่นะมันต้องใช้กันเลยเชียว วิคนฆ่ากันตอนหน้าเลยเรียบร้อยนะฮะ ก็
อะไรครับ
จบไปก่อนเนาะสำหรับตานี้ก็
อะไรครับ
บายครับบาย
bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อะไรครับเนี่ย
subscribe ให้กับช่องไกด์ฮาสาด้วยเนาะ
บาย
แล้วเดี๋ยวจะขึ้นช่องทางติดตามเอาไว้นะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
บายเอ้ยโอ้
bye
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกัน
bye
RCG TV
ไปออกเรียบร้อย
ไปแล้วนะครับบาย
นี่สัก